ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้เราเห็นหลายๆองค์กรนะครับที่ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับบอกว่าจะเป็นสมาคมมุสลิมเชียงใหม่นะครับที่มีการ แจกข้าวกล่องนะครับเพื่อกับพี่น้องหรือร้านค้าต่างๆนะครับของมุสลิมเฮาก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมครั้งนี้ในโครงการที่ว่าเฮาบ่ทิ้งกันนะครับ สมาคมสตรีมุสลิมเชียงใหม่ครับก็เป็นแห่ง องค์กรหนึ่งนะครับที่ให้การดูแลพี่น้องนะครับเป็นองค์กรที่ทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยครั้งนี้นะครับได้นำกล่องซะกาตครับซึ่งบรรจุไปด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคจะเป็นข้าวสารน้ำปลาน้ำมันนะครับก็นำมาแจกจ่ายกับผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราลองไปติดตามพอครับผม สมาคมสตรีมุสลิมเชียงใหม่นำโดยคุณอำพันธ์รัตยาพิทักษ์นายกสมาคมพร้อมคณะกรรมการนำคณะกรรมการมอบกล่องซะกาต ประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่อิหม่ามคณะกรรมการมัสยิดต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมถึงโรงเรียนสอนฮาฟิซ หรือการท่องจำอัลกุรอาน ทั้งนี้คุณอำพันธ์รัตยาพิทักษ์ นายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ชื่อว่าซะกาตสู่มือพี่น้องครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 โดยทางสมาคมได้รับมอบหมายจากเงินซะกาตที่ได้รับจากผู้มีจิตศรัทธา เพื่อจัดซื้อข้าวสารอาหารแห้งและทำการแจกจ่ายไปยังพี่น้องผู้มีสิทธิ์รับซะกาตใน 8 จำพวกที่อาศัยอยู่ในละแวกมัสยิดหรือหมู่บ้านในทุกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ไว้บริโภคระหว่างการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงนี้โดยการแจกจ่ายครั้งนี้ประสานไปยังชุมชนในพื้นที่หรือส่งต่อบุคคลที่สมควรได้รับ ครับอันความกรุณาปราณีจะมีไข่บังคับก็หาไม่รั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสุราดินนะครับ เห็นแล้วรู้สึกว่าปลื้มหัวใจครับดีใจนะครับที่พี่น้องเฮานะครับพี่น้องมุสลิมเฮาได้มีโอกาสได้ดูแลช่วยเหลือสังคมนะครับครับการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราก็จะเห็นหัวใจเห็นน้ำใจของผู้คนในสังคมนะครับที่บ่เคยทอดทิ้งกันนะครับ ยามเกิดวิกฤตยามเกิดปัญหานะครับเราก็ดูแลช่วยเหลือกันนะครับบอกว่าชาติใดชาติพันธุ์ใดๆศาสนาใดๆนะครับเราก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับหลายๆที่ก็มีการขยับเพื่อจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้นะครับเราเห็นน้ำใจคนไทยด้วยกันนะครับผมก็วันนี้ก็คงจะนำเสนอข่าวเพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์